ร้านชื่อ Twenty ไม่แพงมึงก็มาดิโชตนาทั้งเผือก เดี๋ยวกูถามให้
นี่คือเชียงใหม่ประเทศไทย
อ่ามาม่าอยู่ห้องนั้นค่ะ
รู้ยังไงพี่อยากถามมาม่า
ชื่อน้องแพรค่ะ ไม่แพงค่ะ
แพงไหม
ไม่แพง
เราชื่ออะไรนะ
ชื่อน้องแพร
กูสงสารน้องแพรจับใจเลยโอ้ย
สวัสดีค่ะ
มาม่าใช่ไหม
ใช่ค่ะ นี่เลยค่ะ
เด็กดื่มเท่าไหร่
เอ่อชั่วโมงสามร้อยแปดสิบ
ฉันรู้มาว่าที่นี่ก็มีเด็กดอยด้วยอะนะโอ้
มีเกินกว่านี้ไหม
ไม่เกินค่ะ
งั้นเดี๋ยวดูห้องให้ผมเลย
ได้ค่ะค่ะ
ร้านประเภทนี้นะกำลังดีเด็กกำลังสด รุ่นนี้เอาไปปั้นต่อได้อีกโอ้ยหลายสเต็ปเลย
อันนี้ห้าห้าห้าหรอ
เป็นไงล่ะปั้นได้ไหมล่ะมึงดูดิ โอ้โหปั้นได้หลายเลย
อันนี้ชั่วโมงละเจ็ดร้อยค่ะ
ชั่วโมงเจ็ดร้อย member
ใช่ค่ะ member ค่ะ
มาทำอะไร ออกไปเดี๋ยวนี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจับหน่อย เฮ้ย
เฮ้ย
นั่งด้วยเดี๋ยว
อ่าคนนี้นะคะ ชื่อน้องมีอาค่ะ
ชื่ออะไรเราอ่ะ
ชื่อนีน่า
ชื่อนีน่า
สองคนนี้จะเป็นสี่สิบนาทีสามร้อยแปดสิบบาท
ป๊าดเฮ้ยนี่ตัวท็อปเหรอ
ตัวท็อปค่ะ
พูดตรงนี้เลย ไปกินลูกพี่ไหม member เหลือเจ็ดร้อยใช่ไหมห้องนี้
ใช่ค่ะ
และฉันอยากได้ feel แบบ เค ที วี จีนอะไรอย่างเงี้ย
หัวหนาว
ไม่ใช่
หนีห่าว นี่ไงในที่สุดกูก็หาเจอผู้หญิงที่มีรอยสักเออ
ก็เนื้อคู่พี่ไง อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
พี่เคยเห็นแมวยิ้มไหม
ไม่เคย
แล้วพี่ยิ้มทำไมอะ
เรียบร้อยกูโดนเชียงใหม่ตกแล้วเชียงใหม่
ทำอะไร
รอเพื่อน
น้อง เหลือน้องแล้วทางร้านเหลือน้องคนเดียวแล้ว นะเหลือแค่น้องแล้วพี่มีแค่น้องไปไปอยู่กับพี่นะไป อืมไปเถอะไปเหลือแค่เราแล้วก็ยังดีโอเค เฮ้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  อืมเอ้ย เดินขวางทำไมอะ
แล้วนี่คือพวกเจ้าตัวเล็กตัวน้อยของฉันเองที่ฉันเลือก
ชื่ออะไร
นีน่า
นีน่า
ถ้าอ้ายใค่ได้คนเอ็นดีดีก็เลือกน้องก็ได้ก่อเจ้า
เรามีเอ็นเหรอ เอ็น ดี โอเค คนต่อไป อะไร ขาเป็นไร
ชื่อลิสา
เอ็นนี่คืออะไร
เอ็นนี้
ไม่ใช่อันนู้น
อ๋อ
อันนี้สักอะไร
ชื่อพ่อค่ะ
โอ้โ
สิริชัย
สิริชัยพ่อเราชื่อสิริชัยเหรอ
ค่ะ
พ่อชื่อสิริชัยนะโอเค
เจ้า
อะฮะ
เจ้า
เจ้า
พลอยเจ้า
พลอย เป็นเด็กดีไหมลูก มองหน้าไหม ฮะ
ไม่มองทำไมคะ
เก๋าเหรอ เก๋าเหรอ ชื่ออะไร
ป้าย
เจอลูกค้าแปลกๆบ้างไหม
คือแบบแต่
ปีนี้อายุเท่าไหร่นะ
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามใช่ไหมดอกกุหลาบนี่สักนานยัง
นานแล้วค่ะ
สื่อถึงอะไร
ดอกแรกของชีวิต
อ๋อใครสอนแต่งหน้า
โตอินค่ะ
เป็นพศจีนเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วหูนี่เจาะอะไรหลายรูอะลูก
เป็นคนหูเบาค่ะ
พี่จำได้หันหลังสิ เกชาเหรอ
อ่าใช่
ลงอีกนิดนึงได้ไหม
ได้
อ่าอ่าถือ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  เอ้ย
เดี๋ยวมึงมึงมึงถอดเสื้อผ้าพี
นิดเดียวนิดเดียว ปึ๊บ
อาร์ กลางร้านเลยเนี่ยนะ
โอ้โหเฮ้ยสวยว่ะ เฮ้ย งานดีนะเนี่ย อ่าเกชาแบบใส่หน้ากากคาบุกิอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ
เซย่าค่ะ
อายุเท่าไหร่
ยี่สิบแปดค่ะ
เกิดพี่อยากได้ไฝหนูทั้งทำไง
ได้ค่ะ
อ่าก็ อืม ไม่เห็นติดมาเลยอะยิ้มยิ้มได้ขอยิ้มได้ขอยิ้ม
ผู้หญิงที่ยิ้มจนตาปิดนี่มันน่ารักที่สุดในโลกจริงๆโอ้ย
เอ๊ น่ารักอ่ะ
รักไหม
เฮ้ย
เออ
ใครจ๋า เดี๋ยวโดน สวัสดีค่ะ
และนี่คือสาวเมืองที่อยู่กับฉันยาวๆในคืนนี้ หนุบหนับมือกูมาก
ขาดอีกสอง ค่ะ
คำว่าตัวท็อปยังไงก็ต้องมีติดไว้
ใครคือคนสุดท้าย โอ้
เซยานี่เอง
เอาเหล้ามาแดกเอาเหล้ามาแดก
และทริปนี้ฉันโดนคุม
เรา
พรุ่งนี้มีบิน
อะไรนะ
พรุ่งนี้มีบินต้องกลับแล้ว
มีบินเหรอ
เออ
มีบินก็จ่ายดิใช่ไหม
ใช่ตอนนี้ฉันเป็นเด็กอ้วนหลังห้องฉันไม่ฟังอะไรทั้งนั้นอ่ะ
ไม่กลับ เราจะอยู่นี่ตลอดไป
มันไม่กลับ